ครับผมก็กราบสวัสดีครับ พบกับ BK Betta Farm ครับ วันนี้ เนื่องด้วย ไรแดง เป็นช่วง ขาดมั่ง อากาศหนาวมั่งครับ จึงทำให้ไรแดง บูมช้าครับ นี้ผมมาหาวิธีครับทำอาหาร ให้มันเพิ่มครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับไรแดงครับ คือผมจะเพาะลูกน้ำครับ อันนี้เพิ่งใส่ไปเมื่อตอนเย็นครับ เมื่อตอนหัวค่ำ เป็น เปลือกขนุนครับ <coughs> ทำตะกร้าไว้ ใส่ในตะกร้าแช่ไว้ครับ <coughs> ให้ เกิดความเน่าครับ แล้วจะมีลูกน้ำมาครับ เพื่อนำลูกน้ำนั้น ไป ให้เป็นอาหารปลาครับ นี้ผมจะมาลองทำดูครับ <coughs> ใส่ไว้ ในนี่ครับในกระบะ ปูนครับ ให้เกิดลูกน้ำครับ ผมจะทิ้งไว้ประมาณ 5 วันครับ5 วัน 7 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งครับ พูดง่ายว่าอาทิตย์หนึ่ง จากน้ำใสๆก็เริ่มขุ่นๆแล้วครับ กลิ่นตอนนี้ก็ ยังหอมอยู่ครับ กลิ่นเพิ่งแกะขนุนมาใหม่ๆ เพิ่งมาใส่ตอนเมื่อเย็นครับ เรามาดูนะครับว่า เราจะได้ลูกน้ำเยอะไหมครับ เพราะ ฟาร์มของผมเลี้ยงปลากัดสวยงาม แล้วก็ปลากัดสายกัดครับผม ถ้าปลากัดสายกัดก็ต้องให้แต่ลูกน้ำครับ ตัวโตๆทำน้ำเลี้ยงครับ น้ำเลี้ยงไว้ออกกัด มันต้องกินลูกน้ำครับ ส่วนปลาสวยงามนี่ ให้เป็นลายแดงครับ ถ้าไม่มีลายแดงก็ ไปหาลูกน้ำช้อนครับ แต่คราวนี้ เนื่องด้วยอากาศหนาวครับ จึงทำให้ ลูกน้ำที่ผมไปช้อนนั้นก็ ลดจำนวนลงครับ น้อยลงผมไปช้อนก็ได้มาน้อยครับ จึงทำให้ผมต้องมา เพาะลูกน้ำเองครับเนี่ยครับ ใส่ไว้ในกระบอกปูน แช่ไว้ครับ ใส่น้ำไว้ แล้วก็เอานี่มาปิดหน่อยครับ ไม่ให้แสงมัน เข้าเยอะเกินครับ ให้มันเข้านิดเดียว ให้ยุงมันเข้าไปไข่ครับ ผม นี่ก็เป็น <coughs> ที่ผม เพาะไว้ครับ ลูกปลา นะครับ ลูกปลาหมดเลย เป็นที่เพาะลูกปลายาวไปเลยครับ นี่เป็น ไว้ปิดน้ำเขียวครับ นี่ก็น้ำเขียวผม นี่ก็ได้ มัน4 วันนะครับ4 วันเขียวเท่านี้ นี่ครับ 4 วัน ทำไป3กะละมังครับทำสลับกัน นี่น้ำเขียวก็ เริ่มจะหมดแล้ว นี่เพิ่งทำไปเมื่อวานครับ <coughs> จริงๆครับเพิ่งทำไปเมื่อวาน นี่ครับ ส่วนผสมเขียวไวครับสูตรผม ปุ๋ยนาไวแน่นอน นี่ กลิ่นแอมโมเนีย อึบเลยครับ แต่เขียวครับ ดูนี้มันดูในคลิปมันอาจจะดูเขียวครับเขียวเยอะแต่ก็ผมว่ามันเขียวไม่มากนะครับเนี่ย ยังเห็นมืออยู่ แต่ถ้าเป็นพวก4 วันเนี่ยครับ4 วันจุ่ม นิดเดียว มือเริ่มจะไม่เห็นนี่ก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ อีกนิดหน่อยครับผมจะชอบให้มันเขียวเยอะกว่านี้ เขียวเยอะกว่านี้ก็ ไหลไม่ชอบครับ นี่ก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวรอ ทำใหม่ครับ ปุ๋ย ตอนนี้ปุ๋ยยูเรียหมด เลยทำต่อไม่ได้ ก็ต้องรอครับไปซื้อ <coughs> ทำไว้ นี่ก็มาดูที่ถังฟองครับจะ ทุเรศหน่อยครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับ ดันน้ำไว้แต่ยังไม่ได้ขัด ฟอร์มปลาไว้ ปลาก็ไปนอนก้น <coughs> นี่ยังไม่ได้ล้างครับยังไม่มีปลา ฟอร์มไว้ฟอร์มไว้หน่อยหนึ่ง อันนี้ อาหารนอนก้นให้มันครับ ลูกปลา ทำไว้ นี้ก็เหลือไม่มากนะครับ คัดสวยๆขึ้นมาหมดแล้ว เป็น Red Galaxy ครับ <coughs> นี่ก็เป็นเทียบปลาครับ คอก Yellow Galaxy ครับ ทำไว้เทียบไปครับรอไข่นี้เป็น Black Star ครับ นี่ก็เป็น Red Galaxy ครับผม ที่ผมเทียบไว้ Red Galaxy อันนี้ Yellow ครับ เตรียมลงรัดครับ อันนี้ก็จะเป็นสายกัด นะครับดุดุ อันนี้เทียบไว้ต้องเทียบไว้เป็นเดือนครับ เพราะสายกัดสายปัดริ้วครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าการทำลูกน้ำ โดยใช้เปลือกขนุนนะครับที่ทิ้งแล้วมาแช่น้ำว่า มันจะได้ผลดีไหม รอติดตามครับ ก็วันนี้ ขอสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม